ริชาร์ดแบรนสันค่ะผู้ก่อตั้ง Virgin Group นะคะถูกสบประมาทว่าโง่ต้องออกจากการเรียนตั้งแต่อายุ 16 ปี แล้วก็ล้มเหลวมาหลายครั้งในชีวิตแต่ก็ไม่เคยเข็ดริชาร์ดชีวิตในอนาคตของนายจะมีอยู่แค่ 2 ทาง ถ้าไม่จบลงด้วยการถูกจับเข้าคุกก็จะเป็นอภิมหาเศรษฐี และนี่คือสิ่งที่ครูใหญ่ของโรงเรียนที่เขาเรียนตอนมัธยมกล่าวไว้ค่ะ ด้วยความที่เขาเป็นโรคดิสเล็กเซียนะคะ ซึ่งเป็นโรคที่มีความบกพร่องทางด้านการอ่านเขียนแล้วก็การสะกดคำทำให้ถูกคนรอบข้างเนี่ยล้อเลียนอยู่เสมอเลย เคยถูกมองว่าโง่ที่สุดในโรงเรียน แต่เขาก็ไม่เคยสนใจคำพูดเหล่านั้นค่ะ เพราะสิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือการเคารพตัวเอง และนำสิ่งที่มีอยู่ในตัวมาก่อให้เกิดประโยชน์มากที่สุด เขามองว่าดิสเล็กเซียไม่ใช่ปัญหา แต่เป็นโอกาสและพรสวรรค์ที่แฝงซ่อนอยู่ในตัวเขา เพราะคนที่มีอาการนี้นะคะ มักจะเป็นคนที่ชอบทำให้อะไรต่างๆ ในชีวิตมันง่ายขึ้น ความสำเร็จของเซอร์ริชาร์ดแบรนสันนะคะ จึงเกิดจากการลองผิดลองถูกนะคะ แต่หลายครั้งธุรกิจที่เขาสร้างขึ้นมา